สวัสดีครับมาพบกับทีมงานจ่าศักดิ์คือเก่าครับมื้อนี้ครับนี่ สิตำนี่ครับนี่ ตำเล็บมือนางครับ ขออนุญาตแต่งตัวบ่เรียบร้อยปานใดนะครับมื้อนี้มาครับ
ครับผม
พลอะไรนะ
พลทหารดีจุมพลครับ
ดีชุมพล
พลทหารประการครับ
ชื่ออะไรนะ
เพชรประการครับ
เพชรปาการอ้วนมาเข้ากล้อง
เปิดมา
นะครับนี่ครับได้เล็บมือนางมาครับเป็นยังไงได้ตำครับนี่มื้อนี้แต่งตัวบ่เรียบร้อยขออภัยก่อนนะครับ นี่ครับน้องไปหาปูมาครับนี่ ได้ปูทะเลมาครับมาก็เลยโอ้ตำส้มตำให้ผมกินเนี่ยเอาลุยน้ำตาลปี๊บมาเนี่ยครับตำพริกเลยนะครับ วันนี้ไม่ใส่หมวกกันน็อกอ้วน
น่าจะเปียก
ใส่เลยใส่เลย
หมวกกันน็อกเปียก
มันเป็นคอนเทนต์เป็นสัญลักษณ์นะโอ้เป็นตะหวานเลยครับ ตำเล็บมือนางนะครับกับเกลือแรกก็นะปกติก็นี่จะซื้อเขากิน น้ำปลาร้า หนึ่งสองสามสี่ก่อนนะครับสี่ก่อน น้ำปลาอยู่นู่นใช่ไหม
มีป้าบ้าง
น้ำปลาผงชูรส
ครับผม
ผงชูรสมาขาดไม่ได้ครับนี่ครับใส่หลายแสบหลาย แต่คนหมักครับผมหมักหลาย นี่ยังบาทนี่ เกลือเทศ ใส่กันนี่ครับเกลือเทศ นะครับเผ็ดกินยังไงก็แล้วครับ มีไหม ไปดูที่โรงครัว นะครับนี่นะ ตำยั่วให้เข้ากันกันนะครับ มะเขือ
ยั่ว
นะครับ เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม แซ่บวะกินตำบักหุ่งเทียใด
แซ่บติดใจเลยครับ
แซ่บตลอดมันมาติดใจตลอด
ใจ
นะครับ ถั่วฝักยาว ก็คือให้มาหน่อยเถอะ วัตถุดิบบางอันก็ซื้อนะครับบางอันก็ หาเก็บน้องโขงน้องน้านะครับ ตามสะดวกสบายครับผม เน้นความง่ายๆครับ ใช่ไหม
ครับ
แฟนเห็นคลิปเป็นไงบ้างนะ
ดีครับ
ดีใจไหม
ดีครับ
ฮะนี่ครับแต่ก่อนอะไรนะพ่อบังคับมาเป็นทหาร
ครับ
ห้ามหนีนะ
ครับไม่หนีครับ
นี่ครับมีธุรกิจที่บ้านด้วยครับ
ก็จับสมัครเลย
พอจับสมัคร <laughs> นี่แหละมา หาเข้ากล้องเข้ากล้อง หนึ่งสองสามนี่นะครับนี่ครับสูตรผมจะใส่ เป็นยังก็ปรุง มีดเขาใส่ละ
มีครับ
เป็นยังก็ปรุงเครื่องก่อนนะครับเราก็ใส่บักนาวที่หลัง นะครับเพื่อสิบ่ให้ถือกิน เปลือกบักนาวครับผมนะเข้าใจไหม
ครับ
ตำเนี่ยมันจะได้กินมะนาวกินเปลือกมะนาวมันจะไม่เหม็นแต่คนตำบางคนก็สิเป็นก็สิสูตรไฟสูตรมันนั่นก็แล้วครับ ผมสิตำแบบนี้ นะ เอารสจัดไหมวันนี้ ปาดขาโขกนี่ละ เป็นยังไง มีดกับบ่เขา
ก็เขาก็ลงผิดก็ได้
นี่ครับ ซิมก่อนนะครับซิมก่อน ขออนุญาตซิมแบบง่ายๆก็แล้วครับบ่ใส่ไม่มีซอสมีหยัง หวานมาใส่เบิดเลย หวานจังหน่อย บ่ได้ว่าเค็มกลมกับเอาที่กินได้นะครับสูตรไผสูตรมันเขาบางคือเป็นตะเค็มเนี่ยเจ้านายมันบ่เค็มหรอกครับมักไผมักมัน ใช่ไหม
แม่นครับ นี่นะครับ
ได้การดอกผงชูรสจักหน่อยครับ มักหลาย
ความนัวความนัว
ความนัวเนาะ สุดท้ายเอานี่มาขนมจีน ใส่เส้นบักหุ่งจักหน่อยนะครับอ่ะ ตำเล็บมือนางก็สูตรมั่วๆก็แล้วครับ มักอีหยังก็ใส่อันนั้นนี่ครับ ง่ายๆเลยครับขออนุญาตใส่มือนะครับ นี่ครับ ถือไว้ถือไว้ นี่ครับง่ายๆขนมจีนครับ นี่ครับ อีก จังหน่อย พอเหรอมันสิบ่เป็นตำเล็บมือนางสิเป็นตำข้าวปุ้น นี่ครับ นี่ครับไปสิข้าวปุ้นอีกบ่เป็นมะฮุ่งเป็นมะฮุ่ง
จักหน่อยครับจักหน่อยครับ
จังหน่อยนะ ตำมั่วกันไป เป็นไงสีสัน ชิมบ่
ครับ
ชิมไหม
ครับ
ลองชิมไหม
มาครับ
ให้น้องชิมก่อนนะครับ พาเด็กกรุงเทพมาตำบักหุ่งครับ <laughs> เอา อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่ถือ เป็นจังได แซ่บหรือบ่แซ่บเค็ม
ครับ
อร่อยแล้วใช่ไหมอร่อยแล้วเอาเลยนะ
ครับ
เอาถาดมา ไปเสียหมกฮุ้งกัน จ้าก็ติดใจเสียหมกฮุ้งหรอวะ ถือไว้ นี่ครับเรียบร้อยครับ
ใส่กับปูเขาครับ
ง่ายๆครับเป็นง่ายนี่ครับกระปูครับ อ้วนถือโคกนี่ นะ ถือโคกนี่ครับ ไปเรียกพี่สามตามาหน่อยครับกินยังโอ้เขาเวียนมาเลย ครับนะ นี่ครับง่ายๆที่เราครับ นะ นี่ครับเรียบร้อยครับผมนี่ เรียบร้อยครับ